เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมคะเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองชัยนาทนะเจ้าหน้าที่เขาไล่ล่ารถกระบะ2คันนะซิ่งหนีเจ้าหน้าที่ใหญ่เลยแล้วในบางจังหวะเนี่ยก็พุ่งชนรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะเนื่องจากว่าเขาทำผิดกฎหมายเขาขนแรงงานเถื่อนมา30กว่าคนค่ะคุณผู้ชมดูคลิปก่อนนะคะ
บอยบอยบอสหน้าไว้ บอยเอาคันหน้าบอยเอาคันหน้าไปคันหน้าไว้ไปเอาคันหน้าไปเอาคันหน้าไปเอาคันหน้าดิ
นี่เป็นกล้องจากหน้ารถตำรวจทางหลวงนะคะที่ไล่ล่าระทึกเลย คือเจ้าหน้าที่เนี่ยสนธิกันระหว่างตำรวจทางหลวงกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะติดตามรถกระบะต้องสงสัย2คันเพราะว่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะคะเลี่ยงใช้เส้นทางหลักมาใช้ทางหลวงหมายเลข3183พื้นที่ตำบลหาดท่าเสาอำเภอเมืองชัยนาทตอนตี 4วันที่24มกราคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พยายามจะให้จอดนะบอกให้จอดบอกให้หยุดก็ไม่หยุดแล้วเร่งเครื่องหนีอีกต่างหากเพราะฉะนั้นตามค่ะสุดท้ายสามารถสกัดจับไว้ได้แต่คนขับเนี่ยพยายามยังจะชนท้ายรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะเพื่อจะหนีแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีได้ตัวมาคือนายมานะศักดิ์อายุ41ปีกับนายสุริยาอายุ41ปีเหมือนกันเป็นคนขับรถกระบะนะขับกันมาคนละคันแล้วในรถกระบะพบแรงงานเมียนมา33คนใน4คนนี้ยังเป็นเด็กเล็กๆก็มีนะคะในจำนวนนี้มี4คนเป็นเด็กเล็กก็ควบคุมตัวทั้งหมดมาที่สภ.เมืองชัยนาทสอบถามคนขับกระบะทั้ง2คนเขาบอกว่าเขาได้รับว่าจ้างมาจากชาวต่างชาติที่รู้จักกันในโซเชียล ให้มารับตัวเมียนมาเหล่านี้ที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากจะมีคนขนเอามาทิ้งเอาไว้แล้วก็ให้รับมาส่งในพื้นที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีจะได้ค่าจ้างหัวละ 1,000 บาทต่อเที่ยว ยังไม่ทันจะไปถึงปลายทางไปรับเงินเลยก็มาถูกตำรวจจับซะก่อนนะคะ33คนนี้ก็จะได้ 33,000 ถูกนำตัวส่งคดีในข้อหาดำเนินคดีในข้อหาให้ที่พักปิดบังซ่อนเร้นบุคคลต่างด้าวค่ะ
ครับ อืม